สวัสดีครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนโปรไฟล์กันนะครับ คนที่สมัครใหม่นะครับ เวลาเปิดเข้ามาในระบบนะครับ จะไม่มีรูปนะครับ เราสามารถที่จะไปทำการแก้ไขรูปนะครับ เพิ่มรูปเข้าไปโดยการกดที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหน้าจอขึ้นมา ไปทำการเลือกภาพนะครับ ตรงนี้นะครับทำการเลือกภาพนะครับ เราก็ดูภาพที่เราต้องการที่จะ ใส่นะครับว่าเป็นภาพตัวไหนนะครับ สมมตินะครับเป็นภาพนี้นะเราจะใส่ภาพที่เราเตรียมไว้แล้ว ภาพควรจะเป็นภาพที่น่าจะเป็นครึ่งตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับผมขออนุญาตเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราไม่ได้แก้ไขข้อมูลอะไรนอกจากใส่ภาพ เพราะว่าในการใส่ข้อมูลเราสมัคร ในครั้งแรกเนี่ยเราใส่ครบแล้วนะครับ ก็ให้เรามากดตรงนี้ครับนะ อัปเดตตรงนี้นะครับเราแตะอัปเดตนะครับ ระบบก็จะทำการอัปเดตนะครับ ก็จะเห็น ข้อมูลแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือการ เปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้ใส่ข้อมูลบัญชีนะครับท่านก็มาใส่ข้อมูลบัญชีนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ มีเลขที่บัญชีนะครับ ชื่อบัญชีนะครับในเลขที่บัญชีธนาคารตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับผม โอเคนะครับผม ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ